สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาระบายสีนะครับ มนุษย์ต่างดาวของเรา ด้วยการที่อันดับแรกเราจะระบายตัวมนุษย์ เอ้ยไม่ใช่ เออมนุษย์ต่างดาวนะครับ กับยานอวกาศเนาะ อันดับแรกเราจะระบายสีตัวมนุษย์ต่างดาวนะครับ โดยการใช้สีเขียว ทำไมถึงเขียวก็ไม่รู้นะครับ อยู่ดีๆก็นึกว่ามันต้องตัวเขียวก็เลยระบายสีเขียว ไม่มีเหตุผลนะครับ ขอแค่สวยก็พอนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อมาเราจะใช้สีเขียวที่เข้มขึ้นนะครับ ทำให้มันดูมีน้ำหนัก โดยการที่ใช้ระบายในส่วนที่เป็นตรงขอบนะครับเอาสีน้ำเงินนะครับมาระบายอีกครั้งหนึ่งตรงขอบขอบเหมือนกันนะครับ เป็นส่วนที่แบบเป็นเงาเงาเป็นเงา เออ ไม่ใช่เงาเงา เงาเงา มันจะเป็นแวบๆเนาะ สะท้อนแสงอะไรแบบนี้ อันนี้เป็นส่วนที่แบบเป็นน้ำหนักเข้ม น้ำหนักมืดๆนะครับสีฟ้าระบายเป็นเงาของ ของตาขาวนะครับ แล้วก็เอาสีแดงนะครับมาระบายตรงปาก ไม่ยากครับกับการระบายสีมนุษย์ต่างดาวตรงนี้นะครับ ต่อมาก็เอาสีน้ำเงินนะครับ มาระบายที่ยานอวกาศ ซ้ำอีกรอบนึงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องระบายจนเต็ม เอาแค่ไปเกือบจะกลางๆนะครับ อันนี้ก็ไล่ออกมาจากขอบ เอ้ย จากเกือบจะกลางนะครับ มาที่ขอบขอบเสร็จแล้วก็จะใช้สีม่วงนะครับ ใช้สีม่วงระบายเพื่อให้มันมีความเข้มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้สีส้มระบายที่ท้องของยานอวกาศเราก็เอาสีแดงนะครับมาระบายตรงบริเวณที่เป็นเส้นขอบนะครับ มันก็จะเกิดเป็นน้ำหนักที่ดูมีความกลมมากขึ้นแล้วก็เอาสีเหลืองดีกว่านะครับ ระบายในส่วนลายยึกยือยึกยือนี้นะครับ ทั้งบนและล่างไปเลย คราวนี้เราก็ใช้สีเหลืองที่เข้มขึ้นนะครับ มาระบายคล้ายๆกับส่วนที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เอาสีส้มนะครับ มาระบายอีกนิดนึง นี่นะครับ จะสังเกตว่าพอระบายสีส้มลงไปแล้วมันจะให้ความรู้สึกคล้ายๆว่าเราระบายเป็นสีทองไปเลยนะครับ ต่อมาก็เอาสีน้ำเงินนะครับ ระบายบางๆรอบๆยาน ให้เป็นอวกาศนะครับ อวกาศเราจะไม่ใช้สีดำไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ดูทึบเกินไปนะครับ เราอาจจะใช้สีน้ำเงินสีม่วงเข้มๆนะครับ ระบาย แต่อันนี้จะใช้ระบายเบาๆก็พอนะครับ ให้มันเป็น ถ้ามันเข้มมากตัวยานอวกาศเราจะได้ ไม่ใช่จะได้ ยานอวกาศเราจะมีความเด่นน้อยลงนะครับ มันจะไม่เด่น เราก็ระบายให้มันเบาๆไป อ๋อ คราวนี้ก็ดวงดาวต่างๆ อ่า เดี๋ยว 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 ส่วนที่เป็นข้างในนี้นะครับ ด้วยความที่เป็นกระจกใสนะครับ เราก็จะ สามารถระบายทะลุด้านหลัง ก็คือ มองเห็นสีที่เป็นสีของ อวกาศด้านหลังได้นะครับ แต่ว่า เราอาจจะระบายให้มันจางกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แล้วก็เว้นขอบตรงนี้ เพื่อให้มันเป็นขอบของกระจกไว้นะครับ ประมาณนี้ครับ มันก็จะรู้สึกว่า ตัวกระจกของเรามีความใสนะครับ คราวนี้ดวงดาวต่างๆนะครับ เราก็จะระบายสีต่างๆไป อย่างเช่น ดาวดวงนี้เป็นสีเขียวนะครับ ใครดูดราก้อนบอลก็จะเจอ จะเห็นว่า เป็นสีของดาวนาแม็กนะครับ ต่อมาสีฟ้า ดาวโลกใช่ไหม ดาวโลกจะเป็นสีฟ้าเพราะว่ามีน้ำเยอะนะครับ ใครที่ มีความขยันอีกนิดนึง มีทักษะอีกนิดนึงนะครับ มีฝีมือ ก็อาจจะเติมพวกเป็นแผ่นดินลงไปได้นะครับ แต่อันนี้เอาแค่นี้ก่อน ดาวข้างล่างเป็นสีส้มนะครับ สีส้มสองอันเลย แล้วอันนี้ก็เอาเป็น สีม่วงละกัน ไม่เอาสีมันจะชนกัน เอาเป็นสีเหลืองนะครับ ปึ๊บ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 อ่า ตัวคันบังคับนะครับ เราอาจจะใช้สี อะไรสักอย่างเข้มๆนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับ อ้าว เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับการระบายสี มนุษย์ต่างดาวและจานบินนะครับ ก็ น้องๆก็ ศึกษา ตามได้นะครับ แล้วก็ ลองหัดวาดหัดระบายสีตามได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ